สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงธีรกานต์ สืบเครือนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ามะปรางค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านเกี่ยวกับราชานะคะ
ราชา
มาเริ่มกันเลยค่ะ ลออาลา ชออาชา มออามา ราชามา
เออ
ตออาตา ถออือถือ หอแอแห ตาถือแหนะคะ พอแอแพ มออามา มออีมี งออูงู แพมีงู นะคะ ต่อไป ลออาลา ชออาชา ดออูดู ราชาดูนะคะ ตออาตา มออือมือ ปอแอแป ตามือแป กอแอแก มออีมี ขออาขา แกมีขา ลออาลา ดออูดู ตออาตา ลาดูตา กออากา ดออูดู งออูงู กาดู ดออูดู ดู ดูสองตา นะคะ บอแอแบ มออือมือ มออามา แบมือมา วออาวา จออาจา ดออืออีดี วาจาดี กออากา ตออีตี งออู กาตีงูค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง กาตีงูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ